ป่าเขาถ้ำบ้านคลองแสง ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้าน วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ต้องพึ่งพาอาศัยป่ามาโดยตลอด การดำรงชีวิตที่ต้องอาศัยป่าหรือที่ดินรอบๆป่า เพื่อการเพาะปลูก และการอุปโภคบริโภค โดยอาศัยป่าเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งที่มาของอาหาร สมุนไพร
ค้างคาวดำเพราะว่าเวลาดอกมันออกมันจะเหมือนปีกค้างคาว แก่เจ็บหลังเจ็บเอว เขาจะเอาส่วนเงามันไปหั่นตากแดด แล้วก็ ชงกับน้ำอุ่นหรือไม่ก็ดองเหล้า
วัสดุเพื่อการสร้างที่อยู่อาศัย เครื่องมือ เครื่องจักสาน โดยเฉพาะหวายที่มีอยู่ในพื้นที่ป่าเขาถ้ำ สามารถสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน เป็นที่มาของรายได้ พืชประเภทหวายมีคุณสมบัติพิเศษ คือมีความอ่อนตัว เหนียว จึงสามารถนำไปใช้ดัดให้เป็นรูปทรงอิสระได้ระดับหนึ่ง ความเหนียวของหวายช่วยรับน้ำหนักได้ดี จึงกลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในการทำเข่ง หรือเครื่องเรือน หวายมีลำต้นขนาดเท่ากัน ผิวเป็นมัน ความยาวแล้วแต่สภาพแวดล้อม วันนี้อาชีพสานเข่งก็เกิดขึ้นเป็นอาชีพที่สร้างรายได้มากมายให้กับชุมชนบ้านคลองแสง ป้ายุราเกตถึก ประชากรในหมู่ 3 บ้านคลองแสง ประกอบอาชีพเกษตรกร ใช้เวลาว่างจากการทำสวนมาสานเข่งจากหวาย กว่าจะได้เข่งมาเป็นรูปเป็นร่าง ต้องใช้หวายถึง 4 ชนิดด้วยกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือผลิตภัณฑ์จากหวาย ที่นำมาจากป่านะคะ ใช้มาทำผลิตภัณฑ์คือเข่ง
ค่ะ
แล้วเราอยากจะรู้ว่าชนิดของหวายอ่ะที่ทำเข่งเนี่ยมันมีกี่ชนิดคะ
มีสี่ชนิดค่ะ
ค่ะ
นี่หวายละกำ
หวายละกำคือเอามาสาน
มาจะเอามาสานเอามาตำทำเป็นตอก ยืนค่ะ
เขาเรียกว่าตอกยืน
ค่ะตอกยืน
ค่ะ แล้ว
แล้วหวายสานเป็นหวายโป่งค่ะ
หวายสานเป็นหวายโป่ง
ค่ะ
ค่ะแล้ว
นี่ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ขัดตูดนี่เป็นไม้ชะเลา ไม้ชะเลามาขัด
ค่ะ
แล้วนี่หวายสานเป็นหวายโป่งแล้วนี่หวายพันปากหวายปอก
หวายปอก
จ้ะหวายปอก แล้วหูเป็นหวายโสม
หวายโสมเอามาทำหู
ค่ะ ค่ะ
สรุปแล้วรวมว่าทำเข่งนี้ก็คือต้องใช้หวาย4ชนิด
ซึ่งการสานเข่งนั้นก็ต้องใช้ความชำนาญมาก ป้ายุราบอกว่าการสานเข่งสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ดีมาก ยังมีความต้องการของตลาดสูง บางครั้งผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ เพราะเข่งหวายมีความทนและแข็งแรง ใช้งานได้ยาวนาน แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับจำนวนหวายในป่าด้วย เพราะทรัพยากรต่างๆภายในป่า มีกฎเกณฑ์การใช้เป็นที่รับรู้ และยอมรับกันทั้งภายในชุมชน ซึ่งชาวบ้านที่ประกอบอาชีพทำหวาย ต้องทำตามกฎระเบียบ สามารถเข้าไปตัดหวายได้ แต่ต้องไม่ตัดหวายที่ยังไม่ได้ขนาดหรือหวายอ่อน และจะต้องไม่ตัดหวายหมดทั้งกอ เช่น หากพบหวายกอหนึ่งมี5ลำ ก็ควรตัดไปใช้เพียง2ลำ เพื่อปล่อยให้หวายที่เหลือได้เติบโตขยายหน่อขยายพันธุ์ต่อไป ซึ่งผลจากการช่วยกันดูแลหวาย ทำให้ชาวบ้านยังทำอาชีพสานเข่งได้ตลอดไป